ตามติดชีวิตพอครับวันนี้มาบรรจุอัฐิคุณย่า ครับก็ บรรยากาศ ในการ ถวาย ข้าวพระเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตอนนี้สวด ให้คุณย่านะครับ ก็ ดำเนินช่วงพิธีเช้าใกล้เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะไป บรรจุ นะฮะ อัฐินะครับ นี่เด็กๆก็นั่งรอ นะครับ น้องพอด เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยซนนะ <laughs> นั่งนิ่งดี โอเคฮะตอนนี้ก็ทำการจัด ในส่วนของสังฆทานอยู่นะครับ เดี๋ยวรอพระท่านฉันเสร็จแล้วก็ ดำเนินการถวายแล้วก็ไปบรรจุอัฐิต่อนะฮะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพราะว่าเพิ่งถวาย ในส่วนของ อาหารให้กับทางพระนะฮะ คนนี้เล่นหอยอีกแล้ว ยิ้มหวานหน่อย ก็ ไม่รู้ไปเอาหอยจากไหนมา <laughs> มานั่งเล่นต่อ โอเคครับเดี๋ยวรอ ถวายในส่วนของ สังฆทาน ต่อนะครับ ก็เสร็จสิ้นพิธีนะครับจากที่ถวายข้าวเช้าสังฆทานไปนะครับก็ถวาย ในส่วนของปัจจัย ให้กับทางหลวงพ่อ นะครับโอเคมีน้องจอยนะครับลุงเปียกนะครับ อาป๊อกนะครับคุณพ่อ น้องลุงนะพอดแล้วก็ พี่พันธุ์ โอเคครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า